เอาอีกแล้ว ผลข้างเคียงจากยานอนหลับเลย
ค่ะ ขอโทษนะคะสองสามวันมานี้ฉันงานยุ่งมากๆเลยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ว่างแล้วจะติดต่อกลับค่ะ ค่ะ ไม่รู้จะไปต่อกับคดียังไงเลย ไม่มีเวลาไปดูบ้านด้วยซ้ำ ฉันต้องพักอยู่ที่นี่ตลอดไปเหรอเนี่ย บอสคะ มาทำงานอีกแล้วเหรอ ฮะ มีอะไรคะ ทำอะไรคะ
คนจริงด้วย ยังไม่อยู่สำนักงานเลยอยากแพร่ไวรัสเหรอ
ถึงจะหน้าหล่อปากร้าย แต่ก็ยังใจดีแฮะ อืม คิดเยอะแยะก็เสียพลังงาน อย่าหาเรื่องเหนื่อยเลย บอสคะ ฉันจะทำหม้อไฟกินไหมคะ
ไม่กินออกไป
อุ๊ย
ไม่ได้เรื่อง
ว้าว กลิ่นหอมเวอร์
太阳公公回家了，月亮姐姐
กลิ่นหอมเวอร์
当空照。
บางคนก็กินไม่ได้ งั้นฉันกินคนเดียวแล้วกัน
小蓝猫已睡着。
เราไม่ได้เจอกันตั้งแต่ตอนที่เราจบมปลายใช่ไหมล่ะฮะ เธอก็ทำงานแถวนี้อย่างนั้นเหรอ
อ่า ฉันทำอยู่สำนักงานกฎหมาย
อ๋อ ตอนนี้เป็นทนายสินะ
อ๋อใช่ ฉันเพิ่งเริ่มทำงานน่ะ
ดีแล้วดีแล้ว เธอเป็นทนายงั้นช่วยอะไรฉันหน่อยได้หรือเปล่าอ๋อคืองี้ แม่ของหัวหน้าฉันเนี่ยเพิ่งลงทุนไปเกือบสองล้านในแพลตฟอร์มปล่อยกู้เงินออนไลน์ พี ทู พี นะสิ แล้วบริษัท พี ทู พี ก็เจ๊งไปซะอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยแม่เขาเครียดจนเข้าโรงพยาบาลเห็นว่าเธอเป็นทนายเอ่อพอจะบอกได้ไหมว่าเราควรทำยังไงเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอะนะ
คือ คือว่าฉันไม่ได้ทำสายนั้นน่ะอ๋อลองให้หัวหน้าไปปรึกษาทนายมืออาชีพ ที่รับทำคดีฉ้อโกงเงินดูนะ
เฮ้ย ทำไมพูดเป็นการเป็นงาน ฉันเห็นเราเป็นเพื่อนกันก็เลยถามดู ทนายอย่างพวกเธอคงไม่ตอบคำถามเลยสินะ ถ้าไม่ได้ค่าจ้าง
เปล่านะ พอดีฉันไม่ใช่
พ่อหนุ่ม เวลาคนเราปวดท้อง ต้องไปหาหมอแผนกไหน
แผนกทางเดินอาหารทำไมเหรอ คุณคือ
แสดงว่ารู้สินะเธอบอกอยู่ว่าไม่รับว่าความคดีฉ้อโกงเงิน แต่คุณก็เอาแต่กดดันให้เธอแนะนำ งั้นตอนคุณมีปัญหาเรื่องท้องไส้ทำไมไม่ไปหาหมอทวารหนักดูล่ะ ถึงจะไปหาหมอทางเดินอาหารก็ยังต้องนัดอยู่ดี ไม่อยากเสียเงินสักแดง แต่อยากได้ของฟรีว่างั้น
อ่าเปล่าครับผมแค่คุยเล่นกับเพื่อนเก่าแล้วมาธุระอะไรของคุณน่ะคุณเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นเจ้านายเธอ เวลาเธอเป็นของผม ผมไม่ยอมให้เธอมาเสียเวลากับคนอย่างคุณ ให้คำปรึกษาฟรี ทำไมคุณไม่ขอให้เธอลาออกเลยล่ะ อีกอย่างเธอเชี่ยวชาญกฎหมายครอบครัว คิดจะหย่าเมื่อไหร่ค่อยมาหาเธอ ในฐานะเจ้านายผมขอลดราคาให้ได้
แหมโทษทีนะฉันมีประชุมอ่ะ ฉันไปละแหมมันเอาเจ้านายมาวะ
ทำไมเธอถึงมองฉันแปลกๆ
เออ แต่บอสคะ ถ้าเกิดเขาเคยเป็นเพื่อนที่ดีกับฉันจริงๆ บอสพูดแบบนั้นฉันคงขายหน้า
เพื่อนแท้น่ะเขาไม่คิดจะเอาเปรียบกันหรอก อีกอย่างผู้ชายคนนั้นไม่รู้ขอบเขตงานเธอด้วยซ้ำ เพื่อนประเสริฐมากมั้ง
แล้วถ้าเขาเป็นคนที่ฉันเคยแอบชอบสมัยเรียนล่ะคะ
เธอชอบพวกประจบสอพลอหาประโยชน์จากหยาดเหงื่อของคนอื่น เธอตาบอดหรือไง
ก็จริงค่ะ
เรียนป.ตรีนิติศาสตร์สี่ปีก็ประมาณ สามหมื่นห้าพันสี่สิบ ชั่วโมง ฝึกงานทนายหนึ่งปีเท่ากับ แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมง ทนายทุกคนต้องผ่าน สี่หมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบ ชั่วโมงเพื่อให้ได้ใบอนุญาต เวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับทนาย การให้คำปรึกษาฟรีหนึ่งนาทีกับคนแบบนั้นก็เท่ากับว่าเสียเวลาชีวิตหนึ่งนาที ทุกวินาทีไม่มีอะไรมาแทนได้
อืม อืม คราวหน้าฉันจะปฏิเสธให้ดีค่ะ
ไม่ใช่ปฏิเสธให้ดีแต่ต้องปฏิเสธแบบไม่ไว้หน้า
อืม
ไม่จำเป็นต้องเคารพคนที่ไม่เคารพ คุณค่าทางอาชีพทนาย
แต่บอสคะ ปกติมากินบะหมี่ที่นี่เหรอคะ
อันนี้ไม่ได้ส่งมาชวนฉันเหรอ
ฉันเปล่านะคะ ฉันส่งให้เพื่อนสนิทฉันอะ บอสคะ ฉันแค่จะส่งวีแชทหาเพื่อนสนิทแต่ว่าดันเผลอไปส่งให้บอสนะคะ ขอโทษนะคะ ฉันส่งผิดคน
ไม่เป็นไร มีเรื่องจะคุยด้วยพอดี ฉันรู้ว่าอาชีพทนายเป็นงานที่ท้าทายแล้วก็หนักมากๆ คนทนไม่ไหวก็เยอะ
จะพยายามค่ะ
ไม่ ฉันว่าเธอไม่มีพรสวรรค์ในการเป็นทนาย มาเป็นผู้ช่วยด้านชีวิตฉันดีกว่า เอางี้ไหม ย้ายกลับมาอยู่บ้านฉัน เดี๋ยวจ่ายเงินเดือนให้
ผู้ช่วยด้านชีวิตเหรอคะ
มาดูแลชีวิตประจำวันฉัน เช่นท่อระบายน้ำอุดตัน เธอก็จัดการ
แต่ฉันไม่รู้วิธีทำให้หายตันนะ
แล้วคิดว่าฉันรู้เหรอ
เออ บอสเห็นความสำคัญฉันเป็นเรื่องดีแต่ฉันอยากเป็นทนายค่ะ บอสคะบะหมี่ที่นี่อร่อยมาก ฉันสั่งให้ไหมคะ
ไม่ต้องหรอก เลิกงานแล้วรีบมาซ่อมท่อระบายน้ำ ถ้าเธอมัวชักช้ากว่านี้ ฉันจะให้เธอชดใช้ค่าเสียเวลา
อืมอืม
วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด กฎหมายแพ่งมีผลอย่างเป็นทางการ ท่องประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง มา
ก็
ยากอะ ยากอะ
ยำรวมทำไมอ่ะโปรแถมเหรอ
ตามมาตราที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก พินัยกรรมฉบับพิมพ์ควรมีพยานอย่างน้อยสองคน ผู้ทำพินัยกรรมและพยานควรเซ็นพินัยกรรมทุกหน้า โดยระบุปี เดือน และวันไว้ มาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด พินัยกรรมในรูปแบบบันทึกเสียงหรือวิดีโอต้องมีพยานอย่างน้อยสองคน ผู้ทำพินัยกรรมและพยานควรบันทึกชื่อรวมถึงปี เดือน และวันในบันทึกเสียงหรือวิดีโอ มาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ผู้ทำพินัยกรรมสามารถเพิกถอนหรือเปลี่ยนแปลงพันธสัญญาได้ หลังทำพันธสัญญาผู้ทำพินัยกรรมจะถือว่าได้เพิกถอนหรือปรับเปลี่ยนพันธสัญญา หากมีพินัยกรรมหลายฉบับที่ขัดแย้งกัน จะยึดตามฉบับสุดท้าย
จะเป็นยังไง
จำได้ปะ
จำได้ค่ะจำได้ค่ะเทพมาก
โคตรบันเทิงมีแต่ทนายเขียนที่จำกฎหมายได้แม่นเป๊ะขนาดนี้ <laughs> ทุกทลองบ้างแหละ
ต้องเอาอย่างทนายเฉียนแล้ว แต่แล้วแต่แล้ว
ทำไมดื่มหนักขนาดนี้เล่า นี่มันมีแอลกอฮอล์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ แรงกว่าไวน์อีก
คือคือว่าทนายเฉียน
เออ
ฉันว่าฉันไปส่งเฉิงเหยากลับบ้านก่อนดีกว่า
ฉันขับรถมาเดี๋ยวฉันไปส่งเอง
โอ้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 เอาเอาเอา ฮะเอา
เก็บเงินเถอะ
เอ๊ะ
เอาเออ
นี่ช้าๆ
พยุงไปห้องน้ำเหอะไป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 
เก็บกระเป๋าตังค์
โอ้
อ่ะมามาช่วยช่วยอ่ะทางนี้ทางนี้
เอาเอาเอาโอ้ย
เปิดประตูสิ
ระวังระวัง
โอ้
ช้าๆค่ะเร็วๆเร็วเป๋าตังค์ใส่เป๋าแล้วนะ
โอ้
ช้าๆค่ะ
อืม ดื่มไม่บรรยะบรรยังไม่ดูทรงโอ้
เต็มคาราเบลเลย
โอ้ย ดีนะเนี่ยไม่โดนอะไรสักดอก <laughs> รอดไป
เมื่อกี้ฉันไม่ได้หูฝาดใช่ไหมบอสจะไปส่งผู้หญิงที่บ้านเหรอ
จบเกมนึกว่าเด็กนั่นจะง่ายๆเพิ่งรู้ว่าไม่ธรรมดาแฮะ
พอแล้วนายอย่าคิดลึกนักเลยบอสตัวร้ายเริ่มรู้จักดูแลคนอื่นแล้วก็เป็นเรื่องดีนี่
ดีสิ บอสจะเอ็นดูฉันคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นอิจฉากันหมดแบ่งๆกัน
เอารุ่ย พรุ่งนี้นายต้องหาหลักฐานให้เสร็จนะ
อืม
ฮ่าฮ่า
จะบ้าเหรออย่าคุยเรื่องงานในกลุ่มส่วนตัวได้ไหม
จะบ้าหรือไงเล่าอยู่ตรงนี้ทุกคนจะตั้งกลุ่มใหม่เพื่อ
จะอยู่ไหมทำไมฉันจะเตะเดี๋ยวนี้
ทำงี้ไม่ดีนะเว้ยสี่คนมีสามกลุ่มถ้าเกิดส่งไฟล์สำคัญผิดกลุ่มเล่าซวยเลยนะเว้ย
ไม่มีทาง ตราบใดที่บอสไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้
โอ้ค่อยๆโล่งใจหน่อย
อืม
เอ๊ะทำไมมีสามสิบหยวนใครเบี้ยวเนี่ย
อ้าวแบบนี้เราก็ต้องยึดเงินพวกนี้แล้วล่ะยึดเลย
เอ๊ะดูหน่อยสิขอดูหน่อย
เอามานะ
นี่มานี่
ตื่นได้แล้ว กินชาแก้เมาด้วยนะ
บอส บอสอุตส่าห์เตือนให้ฉันกินชาแก้เมา บอสก็ไม่ได้ใจดำซะทีเดียวนะคะ <laughs>
ไว้ส่างเมาแล้ว ค่อยมาซ่อมท่อตันก็ได้
ฉันผิดไปแล้วค่ะบอส ฟันธง ว่าบอสโดนวางยาพิษจนหมดทางรอด
เธอว่าไงนะ
กระโอ้
เธออย่าทำแบบนี้ ในฐานะนักกฎหมาย เธอต้องแสดงหลักฐานประกอบคำพูดและการกระทำ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย